อ่ะ อันดับแรกนะครับผมในการสร้างสินค้าเซตนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยต้องมีสินค้าก่อนนะครับผม ทีนี้ ถ้าไม่มีสินค้านะครับ ก็ให้ไปเพิ่มสินค้าก่อนนะครับผมที่โมดูลคลังสินค้านะครับ แล้วก็ เป็นสรุปรายการสินค้านะครับผม อ่ะทีนี้เนี่ยให้มาดูทางขวามือนะครับผมที่เป็น รายการสินเพิ่มรายการสินค้า อ่ะเห็นเนาะตรงนี้นะครับ ก็กดเพิ่มเลยนะครับผม รหัสสินค้านะครับ ใส่รหัสสินค้าตรงนี้จะเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับผม สูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบ ตัว ห้าสิบ ตัวอักษรนะครับ ใส่หน่วยนับให้น้องหน่อยนะครับผม แล้วก็
ปิดกล้องตรงไหนวะ
เอ่อแล้วก็ใส่สินค้านะครับผมตอนขายแล้วก็ตอนซื้อ <coughs> ทีนี้นะครับผม ผมเพิ่มสินค้าเข้ามาละนะครับผม เป็น สินค้า ที่เป็นเซตนะครับผม อันดับแรกเนี่ยผมจะ ยกตัวอย่างสินค้าขึ้นมา สักหนึ่งเซตนะครับผม ปกติเนี่ยผมก็ สมมุติว่าบริษัทนี้นะครับ ก็ขายแป้งเนาะ ขายแป้งกระปุกใหญ่นะครับ แล้วก็มีการขายสบู่ ขายยาสีฟันอะไรพวกนี้ อ่า ทีนี้นะครับผมมีโปรโมชั่นหรืออะไรก็ตามนะครับ ในเดือนนั้นหรือว่า แล้วแต่นะครับผม ในปีนั้นเนี่ยมีการจัด set สินค้า ให้กับตัวพวกสินค้าพวกนี้นะครับผม อันดับแรกเลยเนี่ย ผมจะไปตั้งเป็นหัวเซตเนี่ยเป็น แป้งกระปุกใหญ่นะครับ ให้แป้งกระปุกใหญ่ตัวนี้เป็นหัวเซตนะครับผม เป็นสินค้าหลัก ในการขายเนาะ แล้วก็จะมี แถมสบู่แถมยาสีฟันอะไรก็ว่าไปนะครับผม เป็นในหนึ่งเซตเนาะ มีกระปุกใหญ่ ขายแป้งกระปุกใหญ่นะครับผม ก็จะมีแถมสบู่แถมยาสีฟันอะไรเข้าไป นะครับ ก็ ให้เข้าไปตั้งค่าในตัวของ สินค้าตัวนี้นะครับ เป็นหัวเซต ให้แป้งกระปุกใหญ่ของผมเนี่ยเป็นหัวเซต อ่ะ จากนั้นสถานะนะครับ เลือกเป็น set สินค้านะครับผม set สินค้าตัวนี้ กดบันทึกเข้าไปนะครับ อ่ะ แล้วก็จะได้เป็นสินค้าที่ประเภทเนี่ย มันจะเป็นคำว่าเซตนะครับผม ปกติเนี่ยผม ไอตัวแป้งกระปุกใหญ่เนี่ยจะขายอยู่ที่ราคา ยี่สิบ บาทเนาะ แต่ว่ามันจัดเซต ในการจัดเซตเนี่ยมันก็ต้องมีพวกค่าไอตัวสบู่ตัวยาสีฟันเนี่ยบวกราคาเพิ่มเข้าไปด้วยเนาะ ในการเป็นต้นทุนขาย อ่าทีนี้ผมก็ไปเพิ่มราคาให้ตัวแป้งกระปุกใหญ่เนาะ ปกติขาย ยี่สิบ อันนี้มีพวกสบู่มียาสีฟันเข้าไปด้วยก็ ผมบวกไปเป็น หนึ่งร้อย บาทนะครับ ตอนขาย อ่ะทีนี้กลับเข้ามาดูเนาะราคาขายเราก็จะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อย บาทนะครับผม ส่วนสบู่กับยาสีฟันตัวเนี้ยราคาเนี่ยไอตัวเซตเนี่ยมันจะไม่ได้ดึงไปใช้นะครับ อ่ะทีนี้มีสินค้าแล้วเนาะ อ่ะทีนี้มีสินค้าเรียบร้อยแล้ว ก็ให้ไปทำการตั้งค่านะครับผมตั้งค่าเซต ให้ลูกค้าเข้ามาที่คลังสินค้าเหมือนเดิมเลยนะครับผมแล้วก็ รายการอื่นๆ อ่ะ จะมีคำว่า set สินค้านะครับ ให้คลิกเข้าไป จากนั้นนะครับผมก็ทำการเพิ่มรายการนะครับ โอเค รหัส set สินค้านะครับ ก็คือหัวเซตนะครับผมหัวเซตที่เราจะให้มันเป็นตัวสินค้าหลัก ในการที่เราจะขาย ก็คือสินค้าหลักของผมเนี่ยจะเป็นตัวแป้งกระปุกใหญ่นะครับผมขายแป้งกระปุกใหญ่เนี่ยก็มี มีสบู่อยู่ในเซตแป้งด้วยนะครับ มียาสีฟัน นะครับ ยาสีฟันอยู่ในเซตของแป้งกระปุกใหญ่นะครับผม ก็ จำนวนตรงนี้นะครับจำนวนที่ ในหนึ่งเซตเนี่ย ในหนึ่งเซตของแป้งกระปุกใหญ่นะครับ มีสบู่กี่ก้อนเนาะก็ใส่ไปสองก้อนนะครับผมส่วนยาสีฟันเนี่ยมีหนึ่งหลอดนะครับ ประมาณนี้นะครับผมในการตัดสต็อกเนี่ยมันก็จะตัด ตัด สบู่สองก้อนนะครับผมแล้วก็ยาสีฟันหนึ่งหลอดนะครับ ในหนึ่งเซตของแป้งกระปุกใหญ่ นะครับผม ส่วนลงบัญชีขายกับราคาขายตรงเนี้ย มันจะไปยึด มันจะไปยึดจากตัวของราคาขายด้านหน้าของ ตัวแป้งกระปุกใหญ่นะครับ มันจะดึงราคาตรงนี้ไปแสดงให้ในตอนขาย <coughs> อ่ะเดี๋ยวผมกดบันทึกนะครับ อ่าโอเค ผมก็สร้างมาเซตแล้ว สร้างเซตมาหนึ่งเซตเนาะ ทีนี้ ถ้าเกิดว่ามีการผิดพลาดโดยแก้ไข ต้องการแก้ไขนะก็กด drop down ด้านขวามือนะครับผม แล้วก็กดแก้ไขได้เลย อ่า ทีนี้พอเข้ามาแล้วอ่ะมันจะมีพวกลงบัญชีขายเป็นผังอะไรนะครับผม แล้วก็ราคาขายเนี่ย ก็อย่างที่บอกนะว่าราคาขายต่อหน่วยเนี่ย มันจะยึดจากตัวของ หน้าราคาขายตรงนี้ที่สรุปรายการสินค้านะครับ ที่เราไปแก้ไขเนี่ย เข้าไปแก้ไขนะครับ มันจะยึดจากราคาขายด้านในนี้นะครับผม อ่า ส่วนของ ลงบัญชีขายก็เหมือนกันนะครับ ก็จะยึดจากตัวของแป้งกระปุกใหญ่ ในตัวของแป้งกระปุกใหญ่ที่เราทำการตั้งค่าสำหรับนักบัญชีไว้ตรงนี้นะครับ ให้ ให้แป้งกระปุกใหญ่นะครับ ลงบัญชีขาย เป็นรายได้จากการขายอะไรก็ว่าไปเนาะ อันนี้เป็นผังสมมุติ รายได้จากการ ขาย รายได้จากการขายแล้วกัน โอเค ทีนี้กดบันทึกเข้าไปนะครับผม กลับมาแก้ไขเนาะ ก็จะเห็นว่าในตัวของ ลงบัญชีขายเนี่ยมันถูกเปลี่ยนเป็นรายได้จากการขายตามที่เราเปลี่ยนเมื่อกี้ละ นะครับ ทีนี้ไปออกไปออกใบกำกับนะครับผม ไปออกใบกำกับขายเนาะ ให้ไปที่การขายนะครับ แล้วก็รายได้ อันนี้จะเป็นใบกำกับเนาะ ผมออกใบกำกับเลยนะครับหรือจะออกเป็น เอส โอ อะไรก็ได้เนาะ แต่ผมออกเป็นใบกำกับเลยแล้วกัน กดเพิ่มรายการนะครับผม ตอนที่ออกเอกสารเนี่ย ให้เลือกสินค้าเป็นแป้งกระปุกใหญ่นะครับ อ่ะ set สินค้าที่เราทำการเซตไว้เนี่ย มันจะขึ้นท้ายว่าเป็นเซตแบบนี้นะครับ ท้ายเซตแบบนี้แปลว่าหัวของ หัวของสินค้าตัวนี้เป็นเซตเนาะ มันเวลาคลิกเข้าไปเนี่ย คลิกเลือกเนี่ย มันจะมีลูกๆ ลูกๆอยู่ ลูกๆในตัวของแป้งกระปุกใหญ่นะครับผม อ่ะไปไหนแล้ว อ่ะ ตัวนี้นะครับ ในตัวเซตของแป้งกระปุกใหญ่เนี่ย ก็จะมีลูกๆที่เป็นสบู่ยาสีฟันนะครับ ข้างในเนี่ยมันจะบอกว่ามีจำนวนที่จะทำการตัดสต็อกเนี่ยสองนะครับผม แล้วก็มียาสีฟันหนึ่งจำนวน อ่า ถ้าสมมุติว่ามีการสั่งซื้อมากกว่าหนึ่งจำนวนเนี่ย ก็สามารถเปลี่ยนจำนวนได้ที่นี่นะฮะ สมมุติว่าสอง อ่า ซื้อไปสองเซตเนาะ อ่า เมื่อกดแคลแล้วอ่ะ มันจะคำนวณ ในส่วนของจำนวนที่จะทำการตัดสต็อกออกไปให้นะครับผม ก็จะมีตัดสต็อกแป้งตัวแป้งออกไปสอง แล้วก็ตัดสบู่ออกไปสี่ แล้วก็มียาสีฟันเนี่ยออกไปสองหลอดนะครับ กดดาวน์โหลด อ่า เมื่อกดดาวน์โหลดแล้วเนี่ย อย่างที่บอกนะครับผม ในตัวจำนวนเนี่ยมันก็จะมีสองแป้งสองจำนวนเนาะ แล้วก็สบู่สี่จำนวน ยาสีฟัน หนึ่ง อ่า ยาสีฟันสองจำนวนตามที่เราตั้งค่าไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ จากนั้นในตัวของราคาเนี่ยมันจะยึดจาก ตัวแป้งกระปุกใหญ่นะครับ ตัวแป้งกระปุกใหญ่ตัวเนี้ย ตามที่บอกเนาะคือมันยึดจาก ราคาขายในตัวของสินค้าตัวเซต ตัวเซตตัวแป้งกระปุกใหญ่ว่าเป็นหนึ่งร้อยราคาขายหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็ถ้าแบบมีเซตอะไรพวกนี้ก็แนะนำให้เพิ่มราคาไปในตัวของหัวหลักของเซตนะครับ แบบนี้หรือว่าจะใส่ราคาเองก็ได้เนาะแต่ว่า ก็ปกติแล้วเนี่ยก็ให้ตัวหัวเนี่ยเป็นราคาหลักไปเลยนะครับผมเนี่ยไอตัวหัวตัวเนี้ย ตัวหัวเซตเนี่ยให้มันเป็นราคาหลักไปเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องมาคีย์รหัสราคาเอง นะครับ อ่าจากนั้นก็กดบันทึกเนาะ อ่าทีนี้นะครับผม ดูสต็อกนะครับ ดูสินค้าตัวเนี้ย ระบบเนี่ยก็จะทำการตัดตัดตัวแป้งกระปุกใหญ่ไป สองจำนวนนะครับผม แล้วก็มีสบู่นะครับไปสี่จำนวน แล้วก็ยาสีฟันไปสองจำนวนนะครับ ตามที่เราตั้งค่าไว้ ในตอนแรกนะครับผม
ไปว่าให้มันแบบ success ไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ประมาณนี้นะครับในการใช้งานสินค้าเซ็ต ตรงนี้ลูกค้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ